สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาเข้าสวนมาเบิ่งบักนาว ดกหลายเต็มต้นเลยพุ่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ โอ้ เห็นไหม กินบ่ทันเหี่ยเต็ม มึงดูมึงดูเห็นบ่พุ่นน่ะเหี่ยเต็มเลยยังวะ หลายคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนะ โอ้ยฝนก็ตก โอ้ต้นนี้คือมามือแทะ